ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้าน BB GUN INFINITY ครับผมก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ blank gun ของค่าย kuzey นะเป็น 1911 นั่นเอง ที่ยังคงมีเหลืออยู่ในสต็อกของร้านเรานะครับร้าน BB GUN INFINITY วันนี้ก็จะมาอัปเดต 6 กระบอกเช่นเคยนะครับ ว่าดูว่ามีลายอะไรกันบ้างนะฮะมาเริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกจะเป็นโมเดล Springfield Armory นะครับ โมเดล 1911A1 นะครับ ตัวนี้สวยมากเป็นสีเงินเงานะลำกล้อง 5 นิ้วนะครับ เป็นแบบ full size วัสดุก็จะเป็นโลหะทุกตัวเลยนะครับ โลหะทั้งหมดเลย ตัวนี้จะทำเป็นสีเงินเงาโครเมียม ตัวนี้ grip นะครับก็จะเป็นไม้แท้ลาย Springfield Armory นะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนี่ ใครชอบ Springfield Armory ก็แนะนำตัวนี้นะครับ ยังมีอยู่นะ ลายถัดมาก็จะเป็นลาย Wilson Combat นะครับ ตัวนี้เป็นลายใหม่นะครับ เป็นตัวสีเงินด้าน สีเงินด้านแล้วก็มีความพิเศษนะครับ จะมีลาย serration ข้างหน้ามาด้วย มีทั้งตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง ลายก็สวยนะ เป็น grip แบบใหม่นะครับ ลายข้าวหลามตัดแบบนี้นะ ไม่มีหมุดกระดุมทองตรงกลางนะ ลายข้าวหลามตัดตัวนี้ก็จับถือว่าพอดีนะครับ ผมไม่กัดมือนะครับ แล้วก็ กระชับมือมากนะฮะสำหรับลายนี้ไม้แท้นะครับ อันนี้ Wilson Combat 5 นิ้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นลาย Kimber นะครับสี smoke อันนี้ถามหากันเยอะนะครับลาย Kimber สี smoke งานสวยนะครับลำกล้องอยู่ที่ 5 นิ้ววูดต่างๆ ก็จะเป็นสีเงินเงาแบบนี้เลยนะครับ ตัวปืนจะเป็นตัวสี smoke นะลำกล้องก็สีเงินเงาครับผมอันนี้ลาย Kimber ครับ ถัดมานะฮะตัวนี้ ลาย Colt Gold Mint นะครับ ตัวนี้ลาย Colt Gold Mint สีเงินเงา ก็เป็นเงาเฉดเหมือนกันนะครับ ก็คือเงากระจกเลยเงาโครเมียมแบบนี้ สวยมาก marking แล้วก็ grip ตัวใหม่นะครับ grip ลายข้าวหลามตัดเช่นกันนะ 5 นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้ตอนนี้จะเป็น marking 100 ปีนะครับ เป็น marking ร่องลึกนะครับ โอเค ถัดมานะครับผมจะเป็นตัว 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วตัวนี้จะเป็นลาย Wilson Combat นะ เป็นสีเงินเงาโครเมียมเช่นกัน ลาย Wilson Combat อันนี้เป็นลายที่ผมชอบมากนะนี่สวยนะ มี marking มาให้ครบเลยครับ แล้วก็มีตัว grip ตัวนี้นะครับ มีกระดุมทองมาให้สวยมากๆเป็นไซส์ compact ลำกล้อง 4 นิ้วนะครับ ตอนนี้ marking ของเขาค่อนข้างเยอะนะสำหรับลาย Wilson Combat ถัดมานะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Colt Mark 4 Series 80 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงินด้านนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัดกับพวกชุดต่างๆนะครับ ชุดไกนะฮะ เป็นสีเงินเงาแบบนี้ grip ตัวเดิมนะครับ grip ตัวเดิมก็จะลายข้าวหลามตัดแล้วก็มีหมุดมากระดุมทองตรงนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Colt Automatic Caliber นะครับลำกล้องสีเงินเงานะ โอเค ก็ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับผม ก็ทักทายนะครับ สอบถามมาได้ที่ไลน์เหมือนเดิมนะ ถ้าสนใจนะครับผม โอเค วันนี้ร้าน BB GUN INFINITY ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ